ครับผมเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ วันที่ 28 กันยายนถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2563 อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีจะจัด งานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพธิ์ครั้งที่ 71 และงานมหกรรมวัฒนธรรมของดีท้องถิ่นครั้งที่ 20 นะครับ 12 วัน 12 คืนนะครับเพื่อสืบสานประเพณี นะอันดีงาม ของชาวอำเภอโคกโพธิ์ และก็เป็นการสืบสานพระพุทธศาสนา รวมถึงอนุรักษ์งานฝีมือช่างนะครับผ่านศิลปะก็คือเรือพระนะครับเรือพระของโคกโพนั้น ซึ่งปรากฏภาพอยู่ด้านหลังนั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาดูจากที่ไหนได้ยากนะครับก็คือเป็นเรือยอดนะเรือยอดใหญ่ นะซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญก็คือหัวเรือนะซึ่งมีพญานาคเป็นพญานาคนะครับแล้วก็มีฐานของเรือนะที่เรียกว่าแม่เรือนะครับมีบุษบกนะซึ่งจะมีหอพระประดิษฐานนะพระพุทธรูป นะครับแล้วก็มีส่วนของยอดเรือ นะซึ่งมีทั้งเรือยอดใหญ่และเรือยอดเล็กนะครับเรือพระนี้แล้วก็ยังมีลำที่เห็นนี่ยังมีความพิเศษกว่าก็คือมีหางเรือแล้วก็ด้านท้ายเรือที่เรียกว่ารังมดแดงอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามตะการตานะครับ พระครูมานัส นะครับสมณคุณหรือหลวงพ่อศรีพุทธอดีตเจ้าวาดวัดมะเดื่อทองเนี่ยได้ริเริ่ม นะครับในการจัดทำเรือพระตกแต่งเรือพระ นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้ลากเรือนะในห่วงของการออกพรรษาซึ่งเป็นการปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับสืบเนื่องต่อเนื่องกันมานะมามีการชุมนุมเรือพระครั้งแรกปี 2503 โดยพระอธิการแดงนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดมะเดื่อทองแล้วก็ วัดศรีมหาโพธิ์นะ ก็มีการชุมนุมเรือพระจากที่ต่างๆนะครับจนก่อเกิดเป็นงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพธิ์ตั้งแต่ปี 2503 ปี 2542 ถึงปัจจุบันก็กลายเป็นงานระดับจังหวัดปัตตานีนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 71 แล้วนะครับเรายังเพิ่มในเรื่องของมิติวัฒนธรรมและมิติเรื่องของดีท้องถิ่น 12 อำเภอนะครับมาเดินที่นี่ ครั้งเดียวอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งสุขอิ่มทั้งใจนะครับทำบุญเรือพระ 40 ลำ นะโดยประมาณนะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อของฝากนะของดีจาก 12 อำเภอรวมมาไว้ที่นี่นะครับการเดินทางสะดวกสบายไม่ว่าจะเดินทางโดยรถไฟมาจากหาดใหญ่ก็ดีหรือสถานีต่างๆมาลงสถานีโคกโพหรือสถานีปัตตานีแล้วก็เดินเข้าสู่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอโคกโพภายใต้มาตรการนะครับดูแลเรื่องของโควิด -19 อย่างเข้มข้นเข้มแข็งนะครับภายในงานก็จะมีการประกวดการแข่งขันการสาธิตเยอะแยะมากมายมีกิจกรรมนักเรียน มีดาราศิลปิน มีการแสดงทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นมโนราหนังตะลุงนะครับ ศิลปินดารานักร้อง นะครับ ทุกวันทุกคืนนะฮะครั้งนี้เรียกว่าสะดวกสบาย เพราะว่าเราขึ้นเต็นท์โดมนะฮะบริเวณถนนหน้าที่ว่าการอำเภอยาวประมาณ 300 เมตรนั้นเนี่ยตั้งแต่กลางวันสามารถเดินได้หมดนะครับฝนจะตกแดดจะออกเนี่ยเราเดินอยู่ในร่มนะครับ แล้วก็มีร้านค้าเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยไทยช่วยไทยขณะนี้นะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ นี่คืองานประเพณีที่ยิ่งใหญ่และสำคัญนะครับ จึงขอเรียนเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดนะครับ เราอยู่ภายใต้ ร่มธงไทยเดียวกันก็คือความเป็นคนไทยนั้นนะครับ มาเที่ยวนะมาซื้อของนะครับของฝากแล้วก็มาให้กำลังใจนะพี่น้องประชาชนเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายนะครับ ระหว่างวันที่ 28 กันยายนถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะครับ ขอบคุณครับ